สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่หมอเออีกครั้งนะคะ ในคลิปดวงความรัก ซึ่งคลิปนี้นะคะ เอทำสำหรับ เจ้าชะตานะคะ ในธาตุต่างๆ ก็คือ ในเซตนี้จะมีทั้งหมด สี่ คลิปนะคะ ก็คือชาวธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวธาตุดินค่ะ อันได้แก่พฤษภกันย์มังกร สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ วันที่เอฟแปะไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หลายๆท่านยังตามถามมาถึงใน ไลน์ แอดนะคะ แนะนำให้ดูที่คอมเมนต์ก่อนนะ โอเคนะคะ อย่าลืมแอดไลน์แอดสำหรับการดูส่วนตัวนะคะ หรือแอดเอาไว้ไม่เสียหาย เวลามีคลิปใหม่ๆก็จะมีการส่งมาให้คุณนะคะ สนใจเรื่องหินมงคลก็สามารถไปดูได้นะคะใน ไอ จี White Sage Collection นะคะ แปะไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ค่ะ คลิปนี้นะคะ เอจะใช้ไพ่ทั้งหมด สองสำรับนะคะ เป็น Spellcaster กับ Illuminati ซึ่ง Illuminati เป็นอะไรที่ connect กันดีมากนะคะ แล้วก็เป็นการอ่านที่ง่ายมาก จะเห็นว่าขอบทองนี่หายไปแล้ว <laughs> ใช้เยอะมากนะคะ จนไพ่แบบคือใส่แป้งอะไรแล้วสับ แล้วตอนนี้ก็หนืดไปหมดละ อาจจะต้องซื้อใหม่ละ คืออยากเล่าให้ฟังเฉยๆสำหรับคนที่สนใจไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ชอบดูรีวิวเกี่ยวกับไพ่หลังๆไม่ค่อยได้ทำ มีโอกาสจะทำให้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปคนรักเก่า ฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าคุณจะโสด หรือว่ารอเขาอยู่ หรือมีคนใหม่ไปแล้วอยากจะเช็คสถานการณ์นะคะ ข้อแนะนำก็คือ เราจะแบ่งเป็นประมาณ สอง part part แรกคือการเช็ค energy ทั่วไปนะคะ เขาเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไรนะคะ ส่วน part ที่สองก็จะเป็น เอ่อ part เลือกไพ่ทำนาย ซึ่งเอ๊ะปรับเปลี่ยนการทำคลิปดูดวงอะค่ะ ให้มีการ pick a card ซึ่งเสมือนกับว่าคุณได้ดูส่วนตัว นี่คือพยายามหา เขาเรียกว่า ทริคใหม่ๆมานะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกดวง ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้เอ๊ค่ะ อย่างน้อยคุณไม่ดูส่วนตัว คุณก็สามารถกดติดตามดูใน YouTube ได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย แอดไลน์แอดเวลาเอ๊ส่งคลิปไปก็อย่าลืมแชร์แทนค่าครูด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู สิบ ใบกันก่อน นึกถึงหน้าคนคนนั้นนะคะว่า เอ่อ เขากับเราเป็นอย่างไรนะคะ การดูเป็นดูเป็นการดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะ เอ่อ เอ๊ว่าทุกคนมีคำตอบในใจ ลองเช็คดูแล้วกันนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เอ่อ สิบใบนะคะ ใครไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดนะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่กดกระดิ่งมันจะไม่แจ้งเตือนจ้ะ โอเค เอ๊ะจะอ่านให้ฟังนะคะ ราศี มีราศีที่ชัดเจนอาจจะเป็นตัวคุณตัวของเขาก็ได้สลับที่กันได้นะคะในการอ่าน มีราศีกรกฎค่ะ มีราศีมีนและมีราศีมีนอีกใบหนึ่ง <laughs> คือราศีมีนมีสองใบนะคะ ก็คือ Nine of Cups กับ The Moon ค่ะ หลายๆท่านสงสัย เอ๊ะ พูดทำไมธาตุกับราศีนะคะ มี มี มีคอมเมนต์ คือการที่เราพูดชื่อราศีหรือธาตุนั่นเป็น เอ่อ energy อาจจะหมายถึงตัวคุณตัวเขาหรือคนที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะมันคือคลิปทั่วไปค่ะ โอเค ธาตุน้ำมาอันดับหนึ่ง ต่างชาติ โดยเฉพาะ โซนเอเชีย <laughs> ใครมีสายฝอ ฝอก็ต้องฝออยู่ในประเทศที่อยู่ในโซนเอเชียนะ จะชัดมากความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณกับแฟนเก่า คือเรารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย เป็นแบบนี้ละ ปลง สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยหมายถึงการ อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เบื่อ เซ็ง กับอะไรๆที่เข้ามา แล้วก็ดราม่า แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากพัก บางครั้งเหมือนกับการที่คุณน่ะบล็อกไลน์ก็ได้ เลิกคุยก็ได้ หรือคุยด้วยความ เสียไม่ได้ เช่นเขาทักมาก็ตอบไปนะคะ เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจ คือตัวคุณตัวตนของคุณน่ะ เอ๊ะคิดว่าคุณก็มีความกังวลลึกๆในใจ ว่าถ้าเขากลับมาแล้วคุณจะทำอย่างไร คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า เอ๊ะคิดว่าชาวธาตุดินไม่ได้ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ หมายถึงว่าลึกๆคุณก็รู้อยู่ว่าปมปัญหานะคะ ที่มันล้างลากันไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย มันก็ยังไม่เคลียร์ หรือมันเคลียร์จนมาถึงผ่านมาระยะเวลาเป็นปีๆแล้ว มันก็ยังค้างคาใจคุณอยู่ค่ะ มี Page of Swords ด้วยนะคะ ใครบางคนอาจจะมี เอ่อ ความกังวลในเรื่องของบุตรบริวาร ก็น่าจะเป็นบุตรแหละเนาะ ถ้าสำหรับคนที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ คืออยู่อยู่กันไปคุยคุยกันไป เพราะว่าเรื่องลูกทั้งนั้นแหละนะ ข้างบนมีไพ่ The Sun นะคะ เพื่ออนาคตของลูกหรือว่าเพื่อ คือคุณมอง in long term แล้วแหละว่าถ้าคุณคุยกับเขายังติดต่อเขาอยู่นะคะ มันก็เพื่อผลลัพธ์บางอย่าง ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องดีแน่นอน คุณเลยยังพอที่จะ คีปหรือรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ ไพ่ขนาบข้างเอ้ว่าช่วงนี้ถ้าคุณห่างกันอยู่คนละที่หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีเกณฑ์แหละว่าอาจจะได้พบเจอกัน แต่ไม่ได้กลับมาคืนดีนะคะ เอ้ไม่ได้พูดว่าคืนดี คือต่างคนก็คือมี มีคนใหม่ละ เอ๊ะคิดว่าตรงนี้นะ คือข้างๆเป็นไพ่ The World ของตัวคุณเอง เตัวคุณเองอาจจะมีแฟนใหม่แล้วนะคะ มีคนที่คุยใหม่แล้ว แล้วก็มีแนวโน้มว่าคนใหม่อะ คือมันมีเกณฑ์ว่าคนเก่าก็เป็นธาตุน้ำ คนใหม่ก็เป็นธาตุน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศี แล้วคนใหม่ก็คือก็คือดูเหมือนว่าจะเติมเต็มคุณได้ทีดีทีเดียว The World นะคะ The World มันหมายถึงการ ที่เขามา complete คุณน่ะ เขาอาจจะไม่ได้ดีกว่าคนเก่า แต่ก็ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ สามารถคบกันได้นะคะ สำหรับคนโสดก็ถือว่าโสดแบบโสดมีคุณภาพ ด้านล่างคือไพ่พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อาจจะหมายถึงตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะ เอ่อ แน่นอนเลิกกันมาแล้ว มันก็ต้องเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแหละนะ สำหรับคนเก่านะคะ Chariot ที่เมื่อกี้เอ๊บอกใบนี้นะคะ เอ่อ คนที่อยู่ตรงเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยมีคนหนึ่งที่ทำงานสายวิชาชีพ สายวิชาชีพหรือที่มี license เช่น วิศวะ ทหาร ตำรวจ แอร์ สจ๊วต เซลส์ ชาวต่างชาติ คนที่พลัดถิ่น เซลส์ ทำงานโลจิสติกนะคะ ทำงานสมุดบัญชีก็ได้ คืออะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นวิชาชีพเฉพาะทางอะค่ะ ทันตเภสัชก็ได้นะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยถ้าเขามี scope ในในอาชีพตรงเนี้ย ในในเส้นกลางปัจจุบันของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคนเก่ามันก็เสถียรละ คนใหม่มันก็เสถียรแล้วนะคะ ตรงเนี้ยจริงๆการหยิบไพ่สิบใบอะ เอ๊ะว่าคุณอาจจะในใจมีอยู่ว่ามีโอกาสมาคืนดีกับคนเก่าไหม <laughs> ใครที่ฟังถึงตรงนี้นะ เอ๊ะคิดว่าโอกาสมันคืนดีกันยาก ใบสุดท้ายอะค่ะ มันเป็นไพ่ราศีมีน อันนี้คือ The Moon The Moon ก็หมายถึงความลับ สิ่งที่ต้องถูกปิดบัง อะไรที่มันครึ่งๆกลางๆ อันนี้เป็นความหมายโดยกว้างนะคะ หลายๆคนบอกว่า พี่เอ พี่เออ่านกว้างมากเลย หรือว่ามีคนก็ด่า ใช้คำว่าด่าเนาะ complain มานะคะ คือเอ๊คิดว่าการอ่านในคลิปอะค่ะ basic มันก็ต้องอ่านจากแบบ keyword กว้างๆของเขา เพราะถ้าอ่านเฉพาะบุคคลเนี่ย มีคนดูเป็นเป็นพันเป็นหมื่นคน เป็นแสนคน ฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะเป๊ะหมด เอ๊ะว่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ฉะนั้นแนวโน้มเวลาเราบอกได้ไพ่ The Moon เนี่ย จะมาบอกว่าคุณกลับมาคืนดีกันน่ะ มันก็ใช่ที่เนาะ มันก็แปลว่าอย่างดีคุณก็ได้คุยๆกันบ้าง เล็กๆน้อยๆ แต่มันไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์มันยังเป็นเหมือนแบบรักซ้อนอยู่ ข้างๆมี Page of Cups อายุน้อยกว่า คนอายุน้อยกว่า คุณเห็นไหม คนสามคนแย่งกินน้ำแก้วเดียวกัน คือมันก็อยู่ที่คุณเลือกอะ ชาวธาตุดินว่าคุณจะไปนั่งแย่งกับเขาไหมอะนะ คืออันนี้ก็เป็น Knight of Cups นะคะ ก็เป็นราศีมีนอีกใบหนึ่ง ซึ่ง ใครบางคนตรงนี้เขาก็ไปเรื่อย เขาก็คบกันหลายคนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าถ้าคุณไม่อยากแชร์ชีวิตคุณปัจจุบันตอนนี้มันดีแล้ว คุณเลือกทางที่ถูกแล้วนะ อันนี้มันก็จะวนๆอยู่ตรงนี้ว่าสถานการณ์เนี่ยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณกับคนเก่าจะมาคืนดีกัน เดี๋ยวเอ๊จะมาดูต่อให้นะคะ เรายังอยู่ใน part แรก เราจะมาดูต่อกันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เอ๊ะยังใช้ไพ่ชุดเดิมอยู่นะ คนเก่านะคะ Four of Pentacles หนึ่งดาบ ลึกๆ ลึกๆ เขายังมีใจให้คุณอยู่ แต่เขาไม่กลับ เอ๊ะไม่รู้ว่าเพราะอะไร เขาโกรธ เขาโกรธในสิ่งที่คุณอาจจะ อุ๊ย ขอโทษ <laughs> เหมือนมือเอ๊ไปโดน เอิ่ม ที่โต๊ะนะคะ ขยับนิดนึง เอ๊ะคิดว่าเขาโกรธคุณ King of Swords อันนี้คือราศีกุมนะคะ ธาตุลม เขาโกรธและเขาก็พยายามที่จะแสดงออกถึงความมีอำนาจการเอาชนะ หลายๆคู่อาจจะโดนแฟนเก่ากดดันในวิถีทางใดวิธีทางหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินที่ถ้าคุณเลิกลากันมาแล้วสมบัติ เอ่อ เช่นการฟ้องหย่าหรือว่าเรื่องลูกหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งคนเป็นแฟนกัน แล้วคุณเคยทำอะไรร่วมกันมาก่อน เขาก็จะปิดช่องทางคุณนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีความสุข แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องแก้แค้น เรารู้สึกถึงความโกรธ แล้วก็ความที่อยากจะแก้แค้น อาฆาตแค้นคุณพอสมควร แต่ถามลึกๆอะ เราว่าเขาไม่ยอมปล่อยวาง ในใจเขายังมีคุณอยู่ แล้วเขาก็ค่อนข้าง upset นะคะ แต่เขาไม่กลับ <laughs> แปลกไหม แปดถ้วย นี่คือการที่ตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์ คือเอ๊ะคิดว่าที่เขาทำแบบนี้เหมือนเขาพยายามที่จะตัดเราออกไปนะคะ แล้วก็แสดงออกถึงความขี้งกกับเรา <laughs> ไม่ช่วยเหลือตัดทอนความช่วยเหลือช่องทางต่างๆที่เขาเคยเอื้ออำนวยให้กับเรา เหมือนเด็กอะ ขออีกใบหนึ่ง ใช้เวลาค่ะ สิ่งที่เอ๊ะคิดว่า เอ่อ ไพ่กำลังจะบอกว่าคุณก็ทำได้แค่ว่า ถ้าคุณอยากจะมี energy ที่แบบดีเขาอยู่ยังเพื่อนกับเขาอยู่อะค่ะ คุณก็ทำได้แค่ตัวเองเป็น เป็นน้ำ ค่อยๆรดน้ำต้นไม้ไป ค่อยๆหล่อเลี้ยงให้เขารู้สึกใจเย็นลง ไม่ต้องไปตอบโต้นะคะ เอ่อ ก็คือยังคงคล้ายๆกับการหยิบไพ่สิบใบเมื่อกี้ว่าคนรักเก่าคุณนั้น เอ๊ะไม่ได้คิดว่ามันจะได้มีโอกาสที่กลับมาคืนดีกันนะ อย่างน้อยก็ในช่วงเวลาแบบเร็วๆนี้ยังนะคะ เรามาดูตัวคุณดีกว่า ว่าตัวคุณคิดยังไง บางคนไม่ค่อยอยากดูนะว่าตัวเองคิดยังไง <laughs> เมื่อกี้ดูเขาไปแล้วเรามาดูเราดีกว่านะคะ มีแปดดาบ ห้าดาบ Emperor สามดาบ หยุดหกใบแล้วกันนะ เซตนี้นะคะ ตอนนี้เราหยิบมา เราได้ Emperor กับ Queen of Wands นะคะ เมษกับเมษ อันนี้คือต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน การต่างประเทศ หรือว่าการที่อยู่ต่างประเทศ เป็นคนไทยที่อยู่เมืองนอกก็ได้นะ เหมือนการแบบหยุดพลัดถิ่นนะคะ จากภูมิลำเนา ทีนี้ว่าตัวคุณน่ะอึดอัดไหม โอ้โห สุมไฟเลยอะ มันร้อนรุ่มตลอดเวลา แต่เราคิดว่าคนรอบข้างของคุณหลายๆคนนะคะ เขาไม่ได้เห็นด้วยกับการที่คุณจะกลับไปคบกับคนเก่าของคุณอย่างสิ้นเชิง อย่างน้อยก็พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงละนะ ทีเนี้ยว่า สามดาบอะเนาะ รักซ้อน รักที่แบบมันก็ยังเป็นแผลใจคุณอยู่ ซึ่งเอ๊ะคิดว่าคุณทำใจได้แล้ว เพราะว่าใบถัดมาคุณได้ Queen of Wands ค่ะ เอ๊ะว่าคุณไม่ได้สนใจที่เขาจะกลับมาหรือไม่กลับ คุณสนใจในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องเงินมากกว่า ซึ่งเอ๊ะคิดว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนแล้วว่าเขาจะรักคุณหรือเปล่า แต่บางแวบของคุณแค่มันรู้สึกว่าเจ็บจี๊ดทางใจ ถึงจะอยากกลับไปคืนดีแต่ก็คงให้อภัยไม่ได้นะคะ เอิ่ม โอเค เราจบ part แรกกันแล้ว <laughs> เรามาดู part ที่สองนะคะ ที่เอ๊ะบอกว่าเอ๊ะจะให้เอ่อคุณเลือกไพ่ part ที่สอง นาทีที่เท่าไหร่เอ่ย อยากจะให้พิมพ์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ น่าจะประมาณ สิบสี่ ครึ่งไหม สิบสี่ ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ Illuminati ดู part ที่สองนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร เอ่อ แนวโน้มระหว่างตัวคุณนะคะ กับตัวเขาเดี๋ยวเอ๊ะจะแยกไพ่นะคะ เป็นสามกอง ไม่ต้องคิดอะไรมาก เล็งไว้เลยก็ได้ว่าอยากจะเลือกไพ่กองไหนมากที่สุดนะคะ ห้าใบแล้วกัน เพราะว่าจะได้ละเอียด เหมือนอันเนี้ยหยิบเกินมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่เกินเนาะ โอเค ได้แล้วนะคะ เราจะดูกันแบบช้าๆ โอเค เราทำให้เรียบร้อย เราไม่ให้เห็น เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> โอเค เพื่อให้ เอ่อ ง่ายขึ้น เอ๊ะมีตัวช่วยนะคะ เอ่อ หินมงคล เอ๊ะแนะนำ ใครชอบเส้นไหนก็เส้นนั้นนะคะ หรือจะสั่งทำเฉพาะบุคคลก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม กองแรกจะเป็นหินสีฟ้า ใครชอบสีฟ้า อันนี้ Aquamarine นะคะ ก็ยังอยู่ในโทนของเรื่องความรักนะคะ อ่ อันนี้เป็น Amazonite ก็จะช่วยในเรื่องของการงานการเจรจาเรื่องความรู้สึกความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็น Kyanite บางคนบอกว่าหินปลดหนี้แต่ในความรู้สึกเอ๊ะว่ามันมันจะว่าอย่างนั้นทีเดียวก็ไม่เชิงนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องการงาน Kyanite จะสีน้ำเงินเข้มนะคะ ชอบหินชนิดไหนไพ่กองไหนก็กองนั้นนะคะเชิญเลือกเลยค่ะ โอเค ให้เลือกแป๊บเดียวนะ ให้อยากจะบอกอะไรนะคะ Aquamarine เนาะ คุณกับคนรักเก่า จริงๆอ่ะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ธาตุน้ำอีกแล้ว ธาตุน้ำมาชัดเจนมากเลยอ่ะ กับธาตุดินนะ ในเซตนี้นะคะ เอ่อ นี่คือพิจิกค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไพ่อยากบอกว่ารักกัน แอบคิดว่าพอมีโอกาส เหมือนมันเป็น soulmate แต่ว่า แต่ว่าไพ่ที่เหลือเนี่ย ยับมากเลยนะ ห้าถ้วยเห็นไหม เอ๊ะ เปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบ ใช้คำว่ายับมาก เพราะว่าในขณะที่คนสองคนยังมีใจให้กันอยู่ แต่ว่ามันได้ตัดสินใจไปแล้ว โดยใช้เหตุผลด้วย ครั้งสุดท้ายที่คุณเลิกกับเขาอะ มันมีเหตุผลของการเลิกลา ของการพยายามที่จะแก้ปัญหาแล้วหนึ่งในนั้นมันมีเรื่องของเงินด้วยนะคะ เก้าดาบ คือทุกวันนี้คุณก็ยังตื่นขึ้นมาก่อนนอน คุณจะฝันร้าย แล้วก็นึกถึงมันทุกเช้าว่าเขาเป็นยังไง แล้วเราตัดสินใจถูกไหม ทุกวันนี้คุณยังรู้สึกแบบนี้อยู่ มันก็แหละ หนึ่ง หนึ่งใน soulmate ของคุณก็คือคนเก่าคนนี้นะ แต่เอ๊ะคิดว่า in in the future อะ ในอนาคตอันใกล้เนี้ย มันก็ยังแบบไม่สามารถที่จะกลับมา connect กลับมาเหมือนเดิมกันได้นะคะ เขาอาจจะเป็นต่างชาติ เป็นคนที่สำอางด้วย เป็นคนที่ เอ่อ หลายๆคนคิดว่าเขาสุภาพเขาดี หลายๆคนชื่นชอบเขานะ มันเลยทำให้คุณเห็นข้อดีของเขามาก ยังคิดถึงข้อดีของเขาอยู่ค่ะ โอเคนะ สำหรับไพ่กองนี้ก็รักกันค่ะ เป็น soulmate กันด้วย แต่ว่าอย่างที่เราเคยคุยอะค่ะ การ เอ่อ มีเนื้อคู่ soulmate ของเรา ความคิดส่วนตัวของเอ๊ะคือเราไม่ได้มีเนื้อคู่คนเดียว เราอาจจะเกิดมาหลายครั้งหลายภพหลายชาติ เราก็ต้องไปเจอคนที่เขากำลังรอเราอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็น Amazonite นะคะ กองนี้ ใครเลือกไพ่กองนี้บ้าง คุณธาตุดิน คุณคบกับธาตุดินเหมือนกันไหม หรือตัวคุณคือราศีกันหรือเปล่านะคะ คุณกับคนเก่าคนนี้ ไพ่สองเหรียญ มามาหายหาย เหมือนจะคืนดี อาจจะไม่ขาดการติดต่อด้วยซ้ำ บางคนอยากหลุดออกจากตรงนี้ แต่ก็ไม่หลุดสักทีนะคะ เอิ่ม ติดปัญหาเงื่อนไข บางคนอาจจะต้องอยู่บ้านเดียวกัน ยังอยู่ในที่ที่อยู่ใกล้เคียงกัน ยังมีโอกาสคุยเจอกันอยู่ เหมือนหนีไม่พ้น อึดอัดใจ อยากจะหลุดออกมา Hermit การอยู่คนเดียว การเรียนรู้นะคะ หรือการที่เรา เอ่อ ต้องการเวลาส่วนตัว ฉะนั้นคุณกับเขาเนี่ย เอ๊ะก็ไม่ได้คิดว่าสำหรับนี้จะได้คืนดีกันอยู่แล้วนะ จริงๆภาพรวมอะของเซตนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้บอกแบบนั้น แต่มันเป็นการที่คุณจะต้องสู้กับตัวเองนะคะ เอ๊ะว่าสักวันหนึ่งคุณจะหลุดออกมา ถ้าคุณรู้สึกว่าคนเก่ายังหลอกหลอน ยังวนเวียน ยังตรงนี้อยู่ แล้วคุณแค่อยากจะหลุดออกมา สำหรับคนที่คิดแบบนี้ พยายามอีกหน่อยหนึ่งนะ เอ๊ะคิดว่าคุณจะหลุดออกมาได้ มันมีนะคะ คนที่ดูแล้วอยากรู้ว่าแฟนเก่าอ่ะเป็นยังไง แค่อยากรู้เฉยๆ แต่ไม่ได้อยากกลับไปคืนดี แค่อยากรู้ว่าเขาสำนึกผิดไหม <laughs> หรือแค่อยากรู้ว่า เออ เขาเป็นยังไง ประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็อึดอัดกับสถานการณ์ อยู่กันเพราะว่าเรื่องลูก อยู่กันเพื่อว่าเรื่อง เอ่อ เราไปไม่มีที่ไป หรือเขาไม่มีที่ไป เขาเลยยังต้องอยู่กับเรา อยู่ด้วยความไม่มีความสุขด้วยนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นกองสุดท้ายนะคะ เป็นไคยาไนท์นะคะ อันนี้ใครสนใจก็ไปดูได้ใน ไอ จี นะจ๊ะ อันนี้ก็มังกร เนี่ย ชาวมังกรหรือเปล่าคะ ไพ่เพจนะ เอ่อ มีเพจ มี Judgment มี Lover ด้วยนะคะ เอิ่ม ชาวราศีมังกร หรือใครบางคนที่มีความสัมพันธ์กับคนเก่า เลิกไปแล้ว และอย่างบางครั้งมีอะไรกันอยู่ มีอะไรที่นี้หมายความว่าคุณยังมีเรื่องบนเตียงกันอยู่หรือเปล่า แวบแวบกลับมา เช่นบางทีเขากลับมาแล้วก็คุณก็ตามใจเขาไปอ่ะ ฟังเขาพูดแล้วเคลิ้ม หรือกลับมาขอตังค์มีอยู่สองอย่าง คือเขากลับมาก็คือจะกลับเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ ให้กำลังบอกว่าสิ่งที่ เคุณเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้นะคะ มันอาจจะไม่ถูกต้องด้วย มีเรื่องผิดศีลอยู่ อาจจะหมายถึงว่าคุณก็มีคนใหม่แล้ว หรือเขาก็มีคนใหม่แล้วยังกลับมายุ่งกันอีกนะ Judgment นะคะ เทวดาเป่าแตร มันเป็นการเตือนสติ เป็นไพ่กลางๆ คุณทำยังไงคุณได้อย่างนั้นค่ะ ฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องของเรามันจบไปแล้ว เราไม่ควรเอาอดีตกลับมาคิดแล้วนะ เอ๊ะว่าทุกวันนี้คุณเหนื่อย เก้าไม้ค่ะ แค่คุณพยายามพิสูจน์อะไรบางอย่างเหรอ หรือคุณต้องการให้เขาพิสูจน์อะไรบางอย่าง Lover ค่ะ มันก็เป็นไพ่ที่ดี แต่เอ๊ะว่ามันไม่ใช่ไพ่ดีที่สุดอะของคนรักกัน Energy ของคุณกับเขานะคะ จริงๆแล้วสามใบนี้อยู่ร่วมกันเนี่ย ขอเรียกว่าคู่เวรคู่กรรม <laughs> อยู่ตรงนี้เพราะว่ามันมีใครบางคนใจอ่อนที่จะให้กลับมา เขาจะกลับมาหาคุณเฉพาะถ้าคุณมีผลประโยชน์ให้เขานะคะ เขายังวนเวียนกลับมาค่ะ เพราะเขายังหวังว่าเขาจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่าง คุณจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้เขานะคะ ฉะนั้นคิดให้ดี ถ้าตอนนี้คุณโอเคแล้ว ก็เดินหน้าต่อเลยค่ะ ไม่ต้องรออะไรนะ โอเคนะคะ นั่นก็คือการเลือกไพ่ที่เอ๊ทำเสริมขึ้นมาสำหรับการดูคลิปคนรักเก่านะคะ ซึ่งอาจจะถูกใจใครบางคนหรือจะไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆนะคะ คลิปดวงความรักเอ๊ะทำให้ครบแล้วทั้ง สิบสอง ราศี ขอให้ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ สมหวังในเรื่องของความรักค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ